สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้กลับมาถึงคิวของสุดยอดรถกระบะ 4 ประตูนะฮะที่บอกเลยว่าเป็นเจ้าตลาด The King of Pickup นะฮะเป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นในประเทศไทยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2012 Isuzu DMAX HI-LANDER 3.0 VGS Turbo Gear Auto กลับมาอีกแล้วนะฮะ Isuzu DMAX นะชื่อนี้บอกเลยนะว่าราคามือสองนี่แข็งมากๆเลยนะฮะแล้วที่สำคัญนะเป็นกระบะในสไตล์ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เพราะฉะนั้นมีการใช้งานที่ค่อนข้างครอบคลุมหลากหลายและยืดหยุ่นนะฮะไม่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันใช้ขนของก็ได้ใช้ท่องเที่ยวก็ได้นะฮะที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเพราะฉะนั้นขับได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะฮะและที่สำคัญนะฮะแบรนด์นี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของราคาขายต่อและราคามือสองที่ค่อนข้างราคาดีไม่มีตกนะฮะเดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงไปดูพร้อมๆกันเลย คันนี้นะฮะ DMAX 4 ประตูปี 2012 นะฮะก็เรียกว่าเป็นโมเดลแรกของหน้าใหม่หรือที่เรียกกันว่า All New นะไฟหน้าแบบนี้เขาเรียกว่า All New นะเปิดตัวครั้งแรกก็ปลายปี 2011 ต้นปี 2012 นะแต่ว่าคันนี้นี่ 12 แท้เลยโมเดลผลิตปี 2012 จดทะเบียนก็ 2012 นะฮะแล้วก็เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเลยนะฮะอายุรถ 9 ปีนะฮะแต่ว่าใช้แค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองและที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดนะฮะหรือที่เรียกว่า Z Prestige มาด้วยเครื่องยนต์ 3,000 VGS Turbo 177 แรงม้าเกียร์ออโต้ราคารถใหม่ป้ายแดงสมัยนั้นนะฮะ 942,000 บาทเรียกว่าแพงที่สุดแล้วในบรรดารถ Highlander ขับ 2 ล้อนะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้อายุรถ 9 ปีนะฮะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนนะฮะแต่ว่าด้วยที่ความที่อายุรถ 9 ปีอะเนาะตอนที่เข้ามาก็ริ้วมีริ้วมีรอยมีรอยขีดข่วนมีถลอกบ้างเพราะฉะนั้นอาจจะมีเก็บสีบ้างเป็นบางชิ้นนะฮะกระจังหน้ามาด้วยโครเมียมแบบใหญ่เลยนะฮะตามสไตล์ All New ตัวแรกนะครับสีสันเก็บมาให้เรียบร้อยนะเป็นสีขาวมุกเลยนะครับออกแดดก็เงางามวิบวับวิบวับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ นะครับตัวโคมนะฮะก็ตามอายุนะฮะจะมีเหลืองๆหมองๆอันนี้ก็ล้างให้แล้วนะฮะขัดล้างให้นะครับแก้มข้างนะฮะแก้มข้างไม่ได้เก็บอะไรนะแก้มข้างนี่ของเจ้าของเดิมให้มายังไงก็ขัดไปอย่างเดียวนะครับล้อแม็กเป็นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะจะมาในสไตล์แม็กสีเทานะครับแล้วก็ดิสเบรกล้อหน้านะครับล้อแม็กเป็นขอบ 17 นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 265 65 R17 นะครับเป็นล้อแม็กขอบ 17 ล้อแม็กยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยไม่มีเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะฮะ ยางนี่เป็นยางของเจ้าของเดิมให้มานะฮะแต่ปีถือว่ายังใหม่มากๆสัปดาห์ที่ 45 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นเลยนะฮะเป็นยางของมิชลิน Cross Terrain นะฮะแต่ว่าด้วยความที่ปียางนี่ใหม่มากๆนะฮะเจ้าของเดิมให้มาก็ถือว่าดอกสวยมากนะฮะดอกยังลึกยังคมยางยังนิ่มนะฮะใช้ได้อีก 3 ปีสบายๆซุ้มล้อเดิมหมดนะฮะไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสนิมอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะครับถือว่าสวยงามมากๆกระจกมองข้างรุ่นนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย มือจับนะฮะ ตัวท็อปรุ่นแรกเนี่ยก็จะยังไม่มีปุ่มเปิดปิดประตู Smart Entry มาให้นะฮะแต่ว่าเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานมีกันขโมยให้จากโรงงานมีฟิล์มนะครับมีกันสาดมาให้แต่กันสาดก็ค่อนข้างเก่าแล้วเดี๋ยวผมหาเปลี่ยนให้นะฮะไม่ต้องห่วงตัวด้านข้างเองก็มีการเก็บสีเท่าที่ของเรามาเก็บเพิ่มก็มีประตูหน้านะฮะประตูหน้ามันมีรอยเยอะก็เก็บสีประตูหน้าเพิ่มไปประตูหลังนี่ไม่ได้ทำนะอันนี้ของเจ้าของเดิมมาทำมาก็ขัดให้อย่างเดียวบันไดข้างยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีนะฮะก็มีถลอกบ้างนิดหน่อยแต่ถือว่าไม่น่าเกลียดก็ตามอายุรถ9 ปีก็จะประมาณนี้ ล้อหลังขวานะฮะก็เรียบร้อยถือว่าขับเก่งใช้ได้นะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดนะครับล้อแม็กขอบ17ยางมิชลินปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะครับดอกยางยังสวยยังนิ่มโอ้ยางนิ่มมากนะฮะถือว่าได้ยางใหม่เลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นอีก3 ปี 4 ปีเนี่ยต้องมีใช้ได้แน่นอนนะครับแชสซีสวยงามนะฮะ แชสซีสวยงามแหนบสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยของสนิมไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมแต่อย่างใดกระบะหลังก็มีเก็บสีมานะฮะแต่ว่าเป็นเจ้าของเดิมเขาเก็บมานะฮะก็ตามอายุรถเนาะก็ต้องมีบ้างแต่เคาะไปถือว่ายังบางๆใช้ได้นะครับปีนดูหลังคากันนิดหน่อยละกันนะฮะแต่หลังคาต้องบอกว่าไม่ได้ทำนะฮะหลังคานี่ล้างให้อย่างเดียวนะเพราะส่วนใหญ่หลังคามันก็จะไม่ค่อยมีรอยอยู่แล้วเสาอากาศแบบมาตรฐานทั่วๆไปนะครับอ้าวไหนๆเปิดแล้วดูซอกในกันไปเลยละกันนะฮะ ซอกในก็เดิมๆนะฮะน็อตเดิมๆนะครับประตูเดิมนะฮะไม่เคยเปลี่ยนนะครับประตูเดิมไม่เคยเปลี่ยนโอ้ marking ยังอยู่เลยนะฮะเม็ดอาร์คกันหน่อย อึบอึบอึบโอ้โหสวยงามนะฮะเดิมๆหมดแม้ว่าจะ9 ปีแล้วนะแต่ว่าโครงสร้างหลักนี่เดิมหมดนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรเลยนะครับ นะส่วนรอบนอกก็มีพ่นแน่นอนนะตามเรื่องตามราวเนาะมีริ้วมีรอยตามอายุรถ นะฮะแต่ว่าโดยโครงสร้างหลักนี่เดิมหมดนะฮะถือว่า ใช้ได้เลยแหละนะฮะเม็ดอาร์คสวยงา มนะครับอยู่ครบเลยอ่ะหลังคากันบ้างนะฮะ เม็ดอาร์คหรือว่ายังเหนียวนะฮะ ยังเหนียวใช้ได้เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ อ่ะ เสา นะครับเม็ดอาร์คหรือว่ายังเหนียวมากๆเลยนะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์เดิมหมดนะฮะเรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเก่าตัวอักษรคมกริบเลยนะฮะหัวน็อตเดิมไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดตัวอักษรคมกริบหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นประตูหลังกันบ้างนะฮะเปิดมาแล้วซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยฮะว่าเดิมๆหมด4บานหน้าตาต้องแบบนี้หมดนะฮะ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับตะเข็บอ้าวดึงมาแล้วนะฮะโอ้ถือว่ายังเหนียวเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแนวนะฮะเพดานหลังคาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบอ่ะเสาด้านหลังกันบ้างนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามกระบะหลังนะฮะก็พื้นปูกระบะของป้ายแดงเลยตั้งแต่โชว์รูมป้ายแดงแถมมานะฮะก็ยังอยู่ในสภาพดีนะฮะเห็นได้ชัดว่าใช้ส่วนตัว นะครับไม่ได้ใช้บรรทุกหนักอะไรนะฮะเพราะว่าดูแล้วไม่ค่อยมีริ้วมีรอยอะไรนะนี่ได้ตั้งแต่ป้ายแดงนะฮะแล้วก็มีฟิล์มมีไล่ฝ้ามาให้มีไฟเบรกมาให้นะครับด้านหลังกันบ้างไฟท้ายก็เรียบร้อยดีนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับเจ้าของเดิมก็แถมกันชนหลังสแตนเลสมาให้ขอบพระคุณมากตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะฮะ Z Prestige 3.0 VGS Turbo นะครับก็ เป็นตัวแพงสุดเนาะจะมีกล้องหลังให้ด้วยเอกลักษณ์ของตัวแพงสุดเขาจะมีกล้องหลังนะฮะรุ่นแรกกล้องก็จะอยู่ตรงนี้นะครับพอไม่ได้เชนแล้วกล้องก็จะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ของ ISUZU สยามซิตี้อะไรสติ๊กเกอร์นี่ก็ของเดิมนะฮะ ของเดิมนะแต่ฝาท้ายนี่น่าจะมีพ่นมาบ้างนะฮะตามอายุรถเนาะแต่ว่าพวกนี้เดิมพวกนี้เดิมหมด นะครับอ่ะ ก็เม็ดอาร์คฮะไหนๆมาดูแล้วเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะรูกลมคมกริบนะฮะรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะรูกลมนะฮะไอ้สติ๊กเกอร์เดิมหมดนะฮะรูคมนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาต้องเหมือนกันมุดกันหน่อยดีกว่านะฮะตามสไตล์ดูรถกระบะกับเรา ล้ออะไหล่ยังมีนะฮะโอ้ยังไม่เคยลงพื้นด้วยนะฮะล้ออะไหล่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับเพลาล้อสวยงามนะฮะแหนบสวยงามแชสซีสวยงามไม่มีร่องรอยของสนิมไม่มีร่องรอยของการตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ มาที่แถบซ้ายกันบ้างนะฮะแถบซ้ายก็ผิวพรรณก็เดิมๆแถบซ้ายรู้สึกจำผมจะไม่ได้ทำนะฮะก็จะขัดให้อย่างเดียวนะครับขัดให้อย่างเดียวขอไปถือว่ายังบางๆนะฮะล้อหลังนะครับก็เรียบร้อยดีนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับมีแต่รอยเลอะๆหน่อยเดี๋ยวขัดให้อีกทีแล้วกันแต่ว่าถือว่าขับเก่งนะฮะไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยดอกยางปี 2020 นะฮะเพราะฉะนั้นยางยังนิ่มมากๆเลยนะฮะยางยังสวยแชสซีสวยงามไม่มีร่องรอยของสนิมนะฮะไม่มีร่องรอยของการตัดต่อพลิกคว่ำอะไรไม่มี สำหรับด้านซ้ายก็จะมีบันไดข้างมาให้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มือจับเป็นโครเมียมทั้ง4บานนะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะฮะกันศาสตร์เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะ ตอนนี้เก่าแล้วเดี๋ยวซื้อเปลี่ยนให้มีฟิล์มให้รอบคันด้วยนะครับล้อหน้าซ้ายนะฮะก็เรียบร้อยดีนะฮะถือว่าขับเก่งไม่มีเบียดฟุตบาทเลยนะครับแล้วก็ยางปี 2020 ดอกยังนิ่มๆคมๆใช้ได้อีก3ปีสบายๆนะครับซุ้มล้อสวยงามเบ้าโช้คสวยงามแชสซีสวยงามภาษีต่อให้แล้วด้วยโอ้เยี่ยมเลยนะฮะขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากขับได้ถึงกลางปีหน้าใช้ได้ยาวๆเลยเม็ดอาร์คกันต่อเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฮะประตูสีบานหน้าตาแบบนี้เลยเม็ดอาร์คสวยงามหลังคาอ่ะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบอ่ะซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยนะฮะซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันแน่นอนประตูนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะฮะตัวอักษรคมกริบ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบสติ๊กเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยแก้ไม่เคยพ่นอะไรเม็ดอาร์คเหนียว ตะเข็บเหนียวมากนะฮะ เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเพดานกันบ้าง ถือว่ายังเหนียวมากนะฮะท่านผู้ชมเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คสวยงาม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไม่อยากแหวกเยอะเดี๋ยวเก็บยากนะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยไปเรามาดูห้องเครื่องกันเลยนะฮะอายุรถ9ปีไมล์ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าใช้น้อยมากๆแล้วก็รถมือเดียวด้วยนะครับโอ้ป้ายกรุงเทพด้วยนะฮะ เปิดมาแล้วนะครับคันนี้มาด้วยเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะฮะ 3.0 VGS Turbo 177 แรงม้าพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะโครงสร้างหน้าหลังซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมคานหน้าเดิมนะฮะ ซอกในเดิมนะฮะหัวน็อตเดิมมีหมายเลข4นะครับเดิมๆเลยนะฮะรูกลมนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับเบ้าโช้คสวยงามแชสซีสวยงามแผ่นกันร้อนก็ตามอายุนะฮะถือว่าสวยงามตามอายุนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่ากริบๆเหมือนรถ 2-3 ปีนะวันนี้อายุรถ 9 ปีแล้วแต่ได้ประมาณนี้ถือว่าใสมากๆแล้วมีเบรก ABS ให้ด้วยนะครับซอกในพวกนี้ก็เดิมหมดนะฮะไม่มีรอยพ่นเม็ดอาร์คสวยงามตัวอักษร RH คมๆเลยรูกลมเม็ดอาร์คสวยงามนะครับรูกลมคมกริบรูกลมคานหน้าแห้งๆเดิมๆไม่มีรอยพ่นรูกลมเม็ดอาร์คนะครับแชสซีเบ้าโช้คสวยงามนะครับรูกลมรูคมซอกในพวกนี้เดิมหมดนะครับไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมคานหน้ารุ่นนี้ก็เดิมๆนะฮะน็อตเดิมๆเม็ดอาร์คสวยงามรูคม นะครับนะ marking ยังอยู่เลยนะฮะเนี่ยโอ้น็อตเดิมนะฮะรูกลมคมกริบน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนะครับหม้อน้ำเดิมนะฮะสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยหม้อน้ำตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ อ่ะ รูกลมคมกริบนะฮะรูกลมคมกริบแผ่นเพจเดิมหมดนะฮะไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาบ่งบอกเลขตัวแชสซี MP1 TFR 85 JCT T109892 ผลิตและประกอบที่ประเทศไทย เป็นอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบนะฮะเชสซีสวยงามเบ้าโช้คสวยงามนะครับซอกในก็สวยงามแผ่นกันร้อนก็ยังสวยงามตามอายุนะครับสภาพเครื่องก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อายุรถ9ปีได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วนะฮะ แต่ก็คงจะไปเทียบกับรถ 4-5 ปีคงไม่ได้นะนี่รถ9ปีแล้วนะครับแบตเตอรี่เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนนะฮะตั้งแต่ปี 62 เดี๋ยวก่อนออกรถเดี๋ยวจัดลูกใหม่ให้เลยนะครับแต่ว่าอยากให้ดูว่าโครงสร้างด้านในถือว่า ใช้ค่อนข้างรักษานะฮะเพราะว่าดูแล้วสบายตามากๆนะครับตัวอักษร LH คมๆเลยนะครับน็อต ไม่มีขยับนะฮะซอกในพวกนี้ก็เดิมหมดน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแม้กระทั่งฝาโปร่งก็ยังไม่มีรอยถอดเลยนะฮะน็อตเดิมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามแผ่นกันร้อนก็ ถือว่ายังดูดีใช้ได้นะฮะรูกลมรูกลมรูกลมสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะ รูกลมรูกลมรูกลมนะฮะรูกลมคมกริบรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามนะครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบโอเคเดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์สักเล็กน้อย รถมือแรกมือเดียวฮะ9ปี 110,000 กิโลเมตรนะฮะสภาพก็จะประมาณนี้ถือว่า โอเคถือว่าใช้ได้แล้วล่ะนะฮะถ้าเทียบกับคันอื่นๆที่ผมเคยซื้อนะถือว่าดูแลดีแล้วล่ะเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อไปสเปคเดิมจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนังแท้สีน้ำตาลช็อกโกแลตนะฮะ แต่ด้วยความที่ตามอายุรถนะฮะรอยขีดข่วนมันก็ค่อนข้างเยอะผมก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่เลย นะครับแต่ว่าใช้หนังเทียมนะฮะเป็นหนังเทียม PVC สีดำตัดก็ได้สีเทานะฮะดูแล้วก็เข้ากับคอนโซลด้านในนะครับดูแล้วเข้ากับตัวรถสีรถมากกว่าสีช็อกโกแลตเดิมนะครับ เพราะว่าภายในเขาจะเป็น black interior เนาะใช้สีดำแล้วจะดูเท่กว่านะเพราะฉะนั้นเบาะหนังนี่เป็นเบาะหนังใหม่เลยนะฮะหุ้มให้ใหม่ยังไม่เคยผ่านการใช้งานใหม่กริบๆเลยนะครับส่วนพวงมาลัยเดิมๆไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะถือว่ายังสภาพยังสวยงามสมบูรณ์ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยโลโก้อะไรยังสวยงามนะฮะถือว่าใช้รักษานะแผงประตูอะไรนี่ก็ไม่ได้ยุ่งอะไรนะนี่ของเดิมจากเจ้าของคนแรกเลยนะวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยถือว่าใช้รักษามากนะแทบจะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมีฟิล์มมารอบคันของเจ้าของเดิมให้มาก็แถมไปตามนี้นะฮะแผงประตูนะฮะเดิมหมดนะไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะ ก็ถือว่าใช้รักษานะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมีเบาะหุ้มให้ใหม่นะครับ สีดำได้สีเทานะครับมีที่เท้าแขนให้นะครับเรียบร้อยเลยนะครับรุ่นนี้ก็จะยกได้เหมือนกันนะฮะตามสไตล์รถปิกอัพ4ประตูก็จะยกได้อุปกรณ์ถอดล้อและแม่แรงมีให้ครบเลยนะครับพื้นห้องโดยสารยังสวยๆเลยไม่มีร่องรอยของสนิมอะไรนะครับ เรียบร้อยดี 4 ทิศ 4 บานดูกันได้เลยฮะเรียบร้อยสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับเบาะหนังหุ้มให้ใหม่สวยงามพร้อมใช้งานทันที นะครับแน่ เพราะฉะนั้นนอกจากจะสวยงามสบายตาแล้วยังสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับ สะอาดแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่าไป รุ่นนี้จะมีมือจับช่วยในการขึ้นลงด้วยนะฮะก็ดีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เบาะก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะฮะเบาะที่คนขับนี่เป็นไฟฟ้าโอ้เยี่ยมเลยนะฮะเลขไมล์ปัจจุบัน 110,000 กิโลเมตรพอดีนะฮะขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนร้อนเหลือเกินเป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะตัวนี้ตัวท็อปสุดจะได้แอร์แบบดิจิตอลกลมๆอย่างนี้เลยก็ปรับความแรงได้สัก 6-7 ระดับนะฮะแล้วก็ปรับอุณหภูมิบิดแบบนี้แบบดิจิตอลเลยนะครับมีแอร์ออโต้ด้วยนะฮะโอ้เยี่ยมเลยนะครับมีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมีให้ครบนะฮะแล้วก็ปรับทิศทางอะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับคอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีดำล้วนๆนะก็ถือว่าสภาพยังโอเคนะฮะ ถือว่าสภาพสวยมากๆนะครับเนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะครับสวยงามมากๆมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆก็ตามสเปคเดิมเขา นะครับ มีช่องเก็บของตรงด้านบนก็จะมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้ามาให้นะครับ1รูตรงนี้นะครับแล้วก็หน้าจอนี่ของเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ISUZU เขาก็จะใช้ของ Kenwood นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับ มาพร้อมกับแผนที่นำทาง NAVIGATOR ด้วยโอ้เยี่ยมเลยมีภาษาไทยด้วยนะฮะเยี่ยมเลยนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะฮะ เยี่ยมเลยอันนี้ของโรงงานให้มานะฮะนี่ก็เรียกว่าตัวท็อป full option ในยุคนั้นเลยนะฮะ แล้วก็มีระบบความบันเทิงเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็น DVD เชื่อมต่อโทรศัพท์ Bluetooth USB iPod เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองนะฮะก็ตามสเปคเดิมโรงงานทุกอย่างพวงมาลัยนะฮะเป็น power นะฮะ ก็ถือว่า firm ใช้ได้นะฮะไม่ถึงกับเบาวิวนะฮะก็ตามสไตล์รถกระบะแล้วก็มี multifunction ข้างเดียวนะไม่มี cruise control นะเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์เปลี่ยนโหมดของเครื่องเสียงได้นะครับแล้วก็มีระบบความปลอดภัยนะ Airbag 2 ใบนะฮะยุคแรกนี่ยังให้ Airbag แค่ 2 ใบพร้อมกับเบรก ABS กระจกไฟฟ้านะฮะที่คนขับเป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็กระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้า central lock ใช้งานได้ตามปกติพร้อมกับฟิล์มรอบคันมีให้ด้านล่างก็จะมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบทั่วๆไปมีช่องเก็บเหรียญระบบเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีดพร้อมกับ manual mode นะฮะลดเกียร์เพิ่มเกียร์ได้ง่ายๆเลยนะครับวัสดุอุปกรณ์ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพเรียบร้อยเบรกมือแบบธรรมดาทั่วๆไปที่เท้าแขนนะฮะอาจจะมีถลอกบ้างนิดหน่อยนะฮะถือว่าน้อยมากนะถ้าเทียบกับคันอื่นน่ะนะนี่ถือว่าใช้รักษามากๆแล้วนะฮะช่องเก็บของก็โล่งๆไม่มีอะไร นะครับเพดานกันบ้างนะฮะเพดานก็ฟอกๆให้นะฮะทำความสะอาดให้มีไฟส่องสว่างตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าอีกคู่หนึ่งนะอาจจะมีเจิมเบาๆเนาะแต่ถือว่าไม่เยอะนี่ถือว่าขัดเราฟอกออกไปก็จางไปเยอะแล้วนะครับที่บังแดดนะฮะ ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์ดีนะครับตามสไตล์รถผู้ชายขับช่องเก็บแว่นเท่ๆสวยงาม ด้านซ้ายจะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันหน่อยคู่มือยังมีให้ครบนะฮะขอบพระคุณท่านเจ้าของเดิมมากนะฮะรีโมทก็ยังกรุณาให้เรามานะฮะของเคนวูดนี่เลยของเดิมให้เรามาโอ้ตรงนี้มีพอร์ตด้วยฮะท่านผู้ชม มี USB นะฮะ กับ AUX มาให้นะรุ่นแรกเขาก็จะซ่อนไว้ในเก๊ะแบบนี้ตลกดีนะฮะ รีโมทอะไรมีให้คู่มือ แฟ้มก็ตามอายุนะฮะ อนุรักษ์กันตามอายุก็จะเปื่อยๆหน่อยเนาะ แต่ว่าคู่มืออะไรนี่มีครบนะโหหนาเตอะเลยอ่านกันไหวไหมฮะ <laughs> หนามากเลยนะ <laughs> ให้มาเล่มเริ่มเทิมเนาะแล้วก็สมุดคู่มือถุงลมนะฮะแล้วก็มี DVD สาธิตการใช้งานอะไรเนี่ยนะฮะอ่ะก็มีมาก็แถมมาก็แถมไปนะฮะก็ ISUZU หลังๆก็จะเข้าคอมพิวเตอร์เนาะเพราะฉะนั้นใน book เขาก็อาจจะไม่ได้ลงหรอก นะแต่ว่าเราเช็คโทรเช็คที่โชว์รูมให้แล้วว่าเลขไมล์ตรงนะฮะ คู่มือนะครับมีให้ครบนะฮะสำหรับรถในนี้ไม่มียังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวขออนุญาตใช้ภาพประกอบแล้วกันนะฮะ คันนี้นะฮะโมเดลผลิตปี 2012 จดทะเบียนมิถุนายน 2012 ภาษีต่อให้แล้วด้วยนะฮะใช้ได้ยาวๆถึงปีหน้านะครับป้ายทะเบียนเดิมนะฮะกรุงเทพเลยตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะฮะรุ่นนี้ก็จะขึ้นต้นด้วยคอระฆังสีขาวเดิมจากโรงงานเลขตัวถังนะ MP1TFR 85JCT 109892 เลขเครื่องยนต์ 4JJ1JP 4178 นะฮะ177 แรงม้า 3,000 cc ดีเซล ชื่อผู้หญิงก็จริงนะฮะแต่ว่าอันนี้ภรรยาเขาจริงๆแล้ว ผู้ชายขับนะฮะผู้ชายจะเป็นคนขับนะครับก็รถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับเดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายกันมาได้เลยอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่านะฮะอ่ะรถ4ประตูนะฮะก็มีข้อดีในเรื่องของมีการใช้งานได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะขับในชีวิตประจำวันนะครับใช้ขนของด้านหลังก็ได้นะครับบรรทุกหนักได้แล้วก็ใช้เที่ยวก็ได้นะฮะขึ้นลงสะดวกสบายนะฮะแล้วก็มีความเป็นรถเก๋งในตัวด้วยเพราะฉะนั้นการใช้งานนี่จะค่อนข้างยืดหยุ่นเรียกว่าเป็นคันเดียวครบจบเลยแล้วก็ที่สำคัญ เหมาะสำหรับหน้าฝนอย่างนี้มากๆเลยนะเพราะว่าบางทีเราจะต้องขับรถลุยน้ำท่วมอะไรนิดๆหน่อยๆเนาะซึ่งการได้รถตัวถังที่สูงนี่ก็ได้เปรียบนะฮะสามารถลุยน้ำท่วมได้พอสมควรนะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลที่ดูแลรักษาง่ายๆแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยเนาะได้สีขาวมุกแล้วก็เป็นแบรนด์ ISUZU ที่ราคาเนี่ยค่อนข้างแข็งนะฮะราคาค่อนข้างดีไม่มีตกแล้วก็ค่าดูแลค่า maintenance อะไรนี่ค่อนข้างถูกศูนย์บริการก็เยอะวงเลี้ยวเท่าที่ดูแล้วอาจจะไม่แคบเท่าไหร่นะฮะก็ตามสไตล์รถกระบะแบบนี้วงเลี้ยวค่อนข้างกว้างนะฮะอาจจะต้องโยกหน่อยเนาะแต่อัตราเร่งเนี่ยดีระบบเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบายทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะฮะ แล้วยางก็ถือว่ายังค่อนข้างใหม่นะฮะปี 2020 เลยแหละนะฮะช่วงล่างยึดเกาะถนนนุ่มนวลนะฮะ พวงมาลัยก็ถือว่าโอเคนะฮะกำลังเหมาะสมพอเหมาะพอดีไม่หนักไม่เบาจนเกินไปนะครับระบบการเลี้ยวอะไรก็มาตรฐานปกตินะฮะไม่มีเสียงดังอะไรถือว่ามาตรฐานใช้งานได้พร้อมใช้ได้ยาวๆเลยโอเคก็เดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไปอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่มองหากระบะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะฮะรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยกันแนะนำคันนี้เลยนะฮะปี 2012 Isuzu DMAX Hi-Lander Cab 4 3.0 VGS ตัวท็อปเกียร์ออโต้ รถบ้านมือแรกมือเดียวนะเลขไมล์บอกเลยนะน้อยมากๆนะฮะอายุรถเนี่ย9ปีก็จริงนะแต่ว่าใช้ไปแค่ 110,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะโอ้ตกปีละหมื่นนิดๆเท่านั้นเองนะถือว่าใช้น้อยมากๆและที่สำคัญนะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะเป็นตัวแพงสุดตัวท็อปสุดเลยนะฮะเรียกว่าตอนออกห้างป้ายแดงอย่างที่บอกไปนะ 942,000 บาทและได้สีขาวมุกด้วยนะฮะปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะขายอยู่ 519,000 บาทพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะลดให้เลยนะฮะจากหน้าร้าน 519,000 บาทนะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะฮะราคาลดได้เลยเหลือเพียง 479,000 บาทนะโอ้ถ้าเครดิตดีก็จัดเต็มฟรีดาวได้เหมือนเดิมนะฮะ 479,000 บาทเรียกว่าราคานี้ถูกลงมากว่าป้ายแดงเกือบครึ่งต่อครึ่งแล้วนะเรียกว่าเล่นได้เลยทีเดียวโครงสร้างรับประกันเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆรับประกันซื้อคืนเต็มราคาราคานี้ยังมี warranty เหมือนเดิมนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์ ISUZU เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังจัดให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะย้ำกันอีกทีนะฮะตัวท็อปเลยเกียร์ออโต้4ประตูได้สีขาวมุกด้วย 479,000 บาทเท่านั้นเองนะถูกมากๆเลยนะฮะก็อย่าช้านะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้ที่ Line Official ของเรา ID Line @19SP ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปะพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรีรีวิวแบบด่วนๆคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com